เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู อาหารขนมที่ตลาดแบริ่ง ว่าน่ากินแล้วก็ สดใหม่ อันนี้เปิดคลิปวิดีโอด้วยขนมหวานของคุณลุง น่ากินมากอันนี้ผมเคยซื้อแล้วอร่อยดีสดสด ถั่วมัน ข้าวโพด ฟักทองโอ้ ตอนนี้เป็นไส้กรอกกับน้ำปั่น มีโดนัทเบเกอรี่ปลา เป็ดตุ๋นไก่ไส้ไส้ตุ๋น หอยแครงครึ่งโลร้อยสามสิบลวกให้ มีข้าวแกง ข้าวแกงไก่ทอด นี่อะไรวะทอดมันโหน่ากินว่ะ น่ากินมาก มีน้ำพริกผักต้ม อาหารไทยนะครับ ไทยอีสาน โอ้โหเขาทอดได้น่ากินมากเลย อันนี้สามสิบสี่สิบห้าสิบปลานิลหกสิบ มีลูกชิ้นสิบแถมหนึ่ง มีไก่ย่างเป็นตัวครึ่งตัวเจ็ดสิบตัวหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้าวแกงอีสาน มียำ ปูยำปลาหมึก ปลาสลิดทอดโอ้ ปลาหมึกย่างโอ้น่ากินสดๆเลย สลัดโลน่ากินมากโอ้โห อันนี้ล็อกเดียวนะล็อกเดียว พามาดูย่างปลาหมึก แล้วก็ ขนุนขนมสังขยามะม่วง ปลาหมึกย่างโอ้น่ากินของสดน่ากินร้านผัก ห่อหมก สูตรโบราณห้าสิบนี่ก็สดๆมีปลานึ่ง สุดท้ายไส้กรอก อาหารสดฝั่งนี้ บาร์บีคิวอาหารไทย กับข้าวจะเยอะนะครับตลาดที่นี่แวะมาซื้อได้เลย ตลาดแบริ่งสุขุมวิทร้อยเจ็ด มีหอยนางรมปูผลไม้ไก่ใต้น้ำ ผลไม้น้ำเครื่องดื่มโหนี่ล็อกเดียวนะ กินไม่หมดเยอะมาก มาดูล็อกที่สอง มีร้านข้าวนึ่งสองร้านล็อกที่สอง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อทอดมันกุ้งอุ้ยมีทอดมันกุ้ง แล้วก็ผัดกะเพราสำเร็จ โหในล็อกที่สองก็อาหารน่ากินไม่แพ้ ไม่แพ้ซอยเมื่อกี้นะเยอะมาก มีเกี๊ยวด้วยนะครับ โอ้ผักต้มอาหาร น้ำพริกก็ถือว่าน่ากินมาก ว้าว แม่ค้าทำน่ากินมาก อะไรกุ้ยช่ายนี่ล็อกที่สองนะ มีขนมหวานใส่ถ้วยโหน่ากินอ่ะ น่ากินน่ากิน ปลาทู โหน้ำมันใส่แจ่วเลย ร้านนี้สะอาดมาก น่ากินมากทุกร้านนี่สะอาดนะครับน่ากินมาก สะอาดมากทุกร้านสะอาดลูกชิ้นสะอาดร้านสะอาดของน่ากินครับแวะมา อุดหนุนกันนะครับที่สุขุมวิทร้อยเจ็ดแบริ่ง มีลูกชิ้นย่างมีกับข้าวโอ้ร้านกับข้าวเยอะเนาะ ร้านกับข้าวเยอะ กับข้าวเยอะ โอ้กับข้าวเยอะกับข้าวเยอะโอ้ ลูกชิ้นโอ้ ลูกชิ้นร้านนี้น่ากินมาก หล่อโอ้ ร้านนี้หล่อโอ้ยคนขายหล่อคนขายสวยมากว้าวโอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆร้านนี้แวะมานะครับ อ่ะให้ดูผลไม้หน่อยโอ้สิบบาทสิบบาท ให้ดูผลไม้ โอ้โหเยี่ยมเลย มีตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีไก่ทอด โอเคจบที่ลูกชิ้น